โยอาลาวัดดีวัยรุ่นเลโก้ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Fisch กันอีกเช่นเคยนะ แต่ว่าวันนี้นะครับเราเนี่ยจะไม่ได้มาเล่นเกมหรือว่ามาสอนปลดล็อกเบ็ดอะไรทั้งนั้นนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เบ็ดทั้งหมดนะครับที่เข้าเกมมาในอัปเดตล่าสุดนี้เลยนะครับผมว่ามันมีเบ็ดอะไรกันบ้างนะครับผมซึ่งที่เข้ามานี้นะครับก็มีทั้งเบ็ด mid game แล้วก็เบ็ด end game ด้วย แต่ว่าจากที่ผมได้ไปลองเล่นๆดูนะ รู้สึกว่ามันจะมีพวกเบ็ดขยะเนี่ย <laughs> ค่อนข้างประมาณหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็มีเบ็ดที่ดูจะใช้งานได้จริงเนี่ยอยู่ไม่กี่อันเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะซึ่งเบ็ดที่อัปเดตมาใหม่นะครับผมก็มีเยอะมากๆนะครับผมมีกี่อันเนี่ยสาม สี่ ห้า หก เจ็ดมีเจ็ดอันนะครับผมอ่ามีเจ็ดอันผมเรียงตั้งแต่ถูกที่สุดนะครับผมไปแพงที่สุดเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเปรียบเทียบกันแค่เบ็ดในตระกูลเซตนี้นะเราจะไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับพวก end game ตัวเก่านะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ามีเบ็ดอะไรกันบ้างนะครับผมอ่าเบ็ดแรกนะครับคือ deepseeker rod นั่นเองนะครับผมอันนี้เนี่ยสามารถซื้อได้เลยนะครับเวลาเราปลดล็อกเจ้าตัวเมือง Alantis แล้วนะครับผมมันจะอยู่ที่ Merchant นะครับผมอ่าเบ็ดตัวนี้เนี่ยราคาถูกมากนะครับผม หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับผมเพียงแต่ว่าถ้าดูจาก stat ตรงนี้เนี่ยนะครับ lure speed อะโอเคนะครับแล้วก็ control กับ resilience เนี่ยถือว่าถือว่าใช้ได้เลย แต่ว่า luck ยี่สิบเนี่ยเดี๋ยวผมขอ search แป๊บหนึ่งนะผมจำไม่ได้ว่าเบ็ดเจ้าตัว Arctic Rod เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับผมโอเคผมลองเทียบกับ Arctic Rod นะ Arctic Rod เนี่ยจะติดที่ lure speed น้อยกว่าสิบหน่วยนะครับแต่ว่า luck หกสิบห้า Control เนี่ย Arctic Rod ก็ดีกว่านะครับแต่ว่าอันเนี้ยได้ Resilience เพิ่มแล้วก็กิโลกรัมเนี่ยฝั่งของ Arctic Rod เนี่ยได้เยอะกว่านะไม่มี Passive ทั้งคู่ด้วยถามว่าน่าซื้อไหมผมไม่ค่อยแนะนำว่ะแพงเกินนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน สำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะครับผมเบ็ดนี้ไม่แนะนำเลยนะครับผมไปซื้อ Arctic Rod มาใช้ดีกว่านะครับต่อมา Champion Rod นะครับผมราคาหนึ่งล้านนะซื้อได้เลยที่ล็อบบี้ของ Alantis นะครับผม stat ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมี luck ที่พอใช้ได้แต่ว่า control control ศูนย์จุดหนึ่งห้าเนี่ยจริงๆไม่แย่นะครับแต่ว่า Resilience ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่าถือว่าน้อยนะครับผมแต่ว่าโอเคแหละบางเบ็ดมันก็ศูนย์เนาะแล้วก็ max กิโลกรัม สองหมื่น นะครับคือจริงๆเนี่ยถ้าเบ็ดเนี้ยราคามันไม่แพงอ่ะก็อยากแนะนำนะเพราะว่า lure speed กับ luck เนี่ยคือเล่นได้เลยแหละนะครับแล้วก็มี resilience ติดให้นิดหน่อยแต่ว่ามันล้านหนึ่งอ่ะเพราะนั้นผมไม่แนะนำนะครับเบ็ดตัวนี้นะต่อมานะครับ Abyssal Spectre Rod นะครับผมเบ็ดตัวนี้เนี่ยจะได้หลังจากที่เราทำ quest อ่า puzzle นะครับผมข้างในตัวของ Alantis นะครับผมผมจำไม่ได้นะครับว่าเป็นตัวไหนเดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอแยกของแต่ละเบ็ดอีกทีหนึ่งนะว่าหาจากไหนแล้วก็ปลด puzzle ยังไงนะครับผมอ่า lure speed ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าต่ำนะครับผมแต่ว่าต่ำไม่สุดนะแล้วก็ luck นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เนี่ย luck ถือว่าสูงเลยนะครับผม control ศูนย์จุดหนึ่ง ก็จริงแต่ Resilience หกสิบเปอร์เซ็นต์ max กิโลกรัมไม่มีนะครับผมก็เป็น Infinity นะแล้วก็เหมือนจะมี Passive นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่รู้นะราคาแพงกว่า Champion Rod มา สี่พั สองร้อยหกสิบเก้า นะครับผมเอ่อถ้าให้วิเคราะห์เนี่ยถามว่าเบ็ดนี้ซื้อได้ไหมน่าซื้ออยู่นะครับผมด้วยความที่ Resilience มันสูงมาก แล้วก็มี luck ที่สูงมาก แต่ว่าปัญหาที่มันติดหลักๆ คือ lure speed แต่ก็เข้าใจได้นะครับ มัน balance เนาะเออ luck ก็โอเคอ่ะใช้ได้นะครับ หลักๆคือ Resilience นั่นแหละนะครับ เป็นเบ็ดที่ถ้าใครเล่นไม่เก่งเนี่ย ก็น่าจะชอบเบ็ดนี้นะครับ แล้วก็ดูเหมือนจะมี passive ด้วยนะ แค่ดูเหมือนนะ อันนี้ผมไม่ชัวร์แนะนำไหม ถ้ามีเงินก็ซื้อได้ แต่ผม ไม่อยากให้เป็นตัวเลือกแรกๆอ่ะ เออ เพราะว่าถ้าเรามีเงิน หนึ่ง ล้านเนี่ย เอาไปซื้อพวกเบ็ด end game จะดีกว่านะครับ แล้ว patch นี้เนี่ยมันมีเบ็ด end game ที่ราคาถูกกว่า Heaven Rod มาด้วยนะครับผม แล้วก็ดูจะใช้งานได้ดีกว่า Heaven Rod ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยแล้วกันนะครับ ต่อมาครับผม Tempest Rod นะครับผม อันนี้ก็ได้จากการทำ puzzle เหมือนกันนะครับ ตัว speed เนี่ยถือว่าต่ำเลยครับ ต่ำสุดในบรรดาเบ็ดที่เข้ามาใหม่แล้วนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ luck เจ็ดสิบ ครับ ถือว่าใช้ได้นะ control ศูนย์จุดหนึ่งห้า ครับ ไม่แย่นะ Resilience สี่สิบ ก็ถือว่าถือว่าดีนะครับผม max กิโลกรัม แปดหมื่น ก็โอเคครับ แล้วก็เป็นเบ็ดที่มี passive แต่ว่ายังไม่รู้ว่า passive ทำอะไรได้นะครับผม แต่ราคาเนี่ยค่อนข้างแพงมากนะครับหนึ่งล้านแปดแสนแพงที่สุดแล้วในบรรดาเบ็ดที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยผมอยากให้เราดู passive ก่อนนะ ใครที่แบบดูสนใจอยากจะซื้อนะครับ เห็นว่าเฮ้ยราคาแพงมันต้องเก่งแน่เลย อ่ารอดู passive ก่อนนะครับผม <laughs> ตัวนี้เนี่ยหนักหลักๆเลยนะเรื่อง lure speed ครับแย่มากครับ ต้องไปต้องไปแก้นะครับ แต่ luck ก็ก็พอเล่นได้แต่ไม่ได้ดีขนาดนั้นอะนะครับ stat อื่นๆก็ถือว่าถือว่าเฉยนะ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ แต่เดี๋ยวรอดู passive passive อาจจะว้าวก็ได้นะครับผม เบ็ดต่อมานะครับผมคือเบ็ดซุดนะครับ ได้จากการทำ puzzle เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้นะครับมี lure speed สี่สิบเปอร์เซ็นต์ luck เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ control เยอะที่สุดแล้ว ศูนย์จุดสองห้า นะครับ Resilience สิบห้า ถือว่าอยู่ในเกณฑ์เล่นได้นะ แล้วก็ max กิโลกรัมเนี่ยก็ไม่จำกัดนะครับผม มี passive ด้วยนะครับผมมาดู passive กันหน่อยดีกว่านะ มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะเปลี่ยนให้บริเวณรอบๆนะครับผมกลายเป็นพื้นที่ฟ้าคะนองนะครับ ซึ่งพอเวลาเราไปตกปลาในบริเวณนั้นเนี่ยเราจะได้ lure speed เพิ่มขึ้น ตรงนี้ยังไม่ชัวร์นะครับว่าได้มาเท่าไหร่นะ แล้วก็มีโอกาสได้รับปลา mythical มากขึ้นด้วยนะครับผมเพิ่มโอกาสนะ แล้วก็ภายในพื้นที่ฟ้าคะนองนะครับผมปลาเนี่ยจะติด mutation ที่เรียกว่า Electric Shock นะครับผม แต่ว่ามันเหมือนจะดีนะ คือเรายังไม่รู้ตัวคูณนะครับ แต่ว่ามันมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ครับที่เราจะได้ปลาที่เป็น Charred ด้วยนะครับผม ซึ่ง Charred เนี่ยนะครับผมจะทำให้ราคาปลานะครับลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้แหละเป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับผมถึงแม้ว่าจะ ห้าเปอร์เซ็นต์นะ ก็ ถามว่าดูดูเหมือนจะดีนะ แต่ว่า ยังเฉยๆอยู่นะครับผม stat เนี่ยถือว่าไม่แย่นะ แต่ว่า passive เนี่ยผมชอบอันแรกนะครับผมมันดูมีลูกเล่นดี แต่ว่า อันที่ สองกับสามเนี่ยคือ สอง ต้องรอดูตัวคูณ แต่ว่า สามเนี่ยคือ ห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะมันก็ยังน้อยอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูนะ แต่ว่า เอ่อเป็น debuff อะเลยไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับผมกับราคาที่จ่ายไปนะ ต่อมานะครับเบ็ดอีก สองตัวนะครับเป็นเบ็ด end game แล้วนะครับผมตัวแรกนะครับเป็น Kraken Rod นะครับผมจะได้จากการทำ puzzle ใต้น้ำนะครับซึ่งต้องทำ puzzle ของ Alantis ให้ครบทั้ง สี่ อันก่อนถึงจะทำ puzzle ใต้น้ำได้นะครับผมอันนี้มี lure speed หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ luck หนึ่งร้อยแปดสิบห้า control ศูนย์จุดสอง resilience สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ max กิโลกรัมเนี่ยแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเลย แล้วก็ passive นะครับทุกๆการตกปลา ห้าสิบ ตัวครับ จะมอบปลาระดับ Legendary ขึ้นไปให้เลย หนึ่ง ตัว จากพื้นที่ที่เราอยู่นะครับผมแต่ว่าไม่ได้ secret นะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรานะครับผมตกปลาแล้วมันสุ่มได้ exotic นะ แต่ว่าในบริเวณนั้นเนี่ยมันดันไม่มีปลา exotic อยู่นะครับ เราจะได้รับปลา exotic จากเขตอื่นแทน ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่ามันมีโอกาสได้เมกาโลดอนด้วยนะครับผม อันนี้ตามที่วิกิเขียนไว้นะ แต่ว่ายังไม่ชัวร์เท่าไหร่นะครับผม ต่อมานะครับผม passive ที่สองนะครับมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ปลาคูณสองนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงครับมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะตกได้ Tentacle Search ซึ่งไอตัวนี้น่ะยังเป็น bug อยู่นะครับแล้วก็ยังไม่รู้ตัวคูณด้วยนะ ราคาเนี่ยล้านสามครับก็ถือว่าเป็นเบ็ดที่ซื้อได้ครับ เป็นเบ็ดที่ดีเลยนะครับผมตัวหนึ่งนะ เพราะว่า lure speed ก็สูงนะครับผม luck ก็สูงนะ luck นี่น้อยกว่าเอ่อน้อยกว่าเจ้าตัว Heaven Rod นะครับผมอยู่ในระดับเล่นได้แล้ว ร้อยแปดสิบห้า นะครับผม Control กับ Resilience ก็ก็เล่นได้อะก็เล่นได้นะครับผมเบ็ดนี้แนะนำให้ซื้อนะครับผมแต่ว่ามาดูอีกเบ็ดหนึ่งกันดีกว่านะครับผมเบ็ดโพไซดอนนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะได้หลังจากทำโพไซดอน trial เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งก็ค่อนข้างยากเลยนะครับผมเอ่อ lure speed ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ luck หนึ่งร้อยหกสิบห้า control ศูนย์จุดสอง นะครับแต่ว่าให้ resilience มา สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ max กิโลกรัมเนี่ยแสนหนึ่งนะอ่าถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยนะครับ stat โดยรวมเนี่ย Kraken Rod ดีกว่านะแล้วก็ราคา Kraken Rod ถูกกว่าด้วยนะครับแต่ว่า passive นะครับเจ้าตัวนี้เด่น passive จริงๆนะครับผมมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับที่เรานั้นจะได้เงินจากปลาที่เราตกได้ทันทีนะครับคือเรายังคือเราแบบเหวี่ยงเบ็ดไปได้ปลาปุ๊บเราได้เงินเลยนะครับมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะซึ่งเงินที่เราจะได้เนี่ยมันจะคิดเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของปลาที่ตกได้นะครับสมมุติว่าปลาเนี่ยมูลค่า หกพัน ถ้าเกิดว่าเราตกได้แล้วติด passive นี้เนี่ยเราจะได้ราคาประมาณ หมื่น นะครับผมอันนี้อันนี้ที่ประมาณนะเออก็ต้องไปอ่าลองคำนวณดูนะครับผมแต่ว่าจากที่ผมลอง test ลองสังเกตเนี่ยตอนแรกผมนึกว่ามันได้แค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของราคาปลาตัวนั้น แต่ว่าไม่ใช่มันได้ราคาปลาเนี่ยรวมแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าเยอะมากไม่รู้เป็น bug หรือเปล่านะครับผมแล้วก็อีก passive หนึ่งนะครับคือมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะเพิ่มน้ำหนักปลาที่ตกได้ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ติด King Blessing ตรงนี้เนี่ยเรายังไม่รู้นะครับว่าตัวคูณเท่าไหร่นะเพราะว่ามันยังเป็น bug นะครับเหมือนกับเจ้าตัว Kraken Rod เลยนะครับซึ่งถ้าถามความคิดเห็นของผมนะครับในบรรดาเบ็ดทั้งหมดเนี้ยความน่าใช้ก็ต้องตกไปอยู่ที่ End Game สองตัวนี้นั่นแหละนะครับผมที่มันน่าใช้มากๆนะใครชอบตัวไหนเนี่ยเลือกได้เลยครับผมถ้าอยากเล่นง่ายแบบ all rounder เลยอ่ะผมแนะนำ Kraken Rod มันมันค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าใครอยากฟาร์มตังนะ Poseidon Rod ผมว่าตอบโจทย์มากๆนะครับส่วนเบ็ดอื่นๆเนี่ย มีแค่ Abyssal Spectre ที่ผมดูดูแล้วมันน่าสนใจแต่ราคามันก็แพงไงผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับผมก็ เอ่อถ้าใครที่มีงบ หลักล้านเนี่ยนะครับผมแล้วก็ซื้อพวกเบ็ด end game ตัวใหม่สองตัวแล้วนะ ผมแนะนำว่าไป <laughs> ไปดูเบ็ดเก่าๆดีกว่านะครับไอเบ็ดพวกเนี่ย Eternal King Forgotten Fang ไอพวกนี้มันใช้เวลนะ พวก Heaven Rod อะไรพวกเนี้ย Rod of the Depth อย่างเงี้ยผมว่า ราคามันถูกกว่า แล้วก็มันมันดีอ่ะมันใช้งานได้ได้ดีกว่าด้วยนะครับผมก็ต้องรอดูนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันครับมาสั้นๆนะสำหรับการรีวิว แล้วก็วิเคราะห์เบ็ดทั้งหมดนะครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ใครอยากแย้งแย้งได้นะครับผมมาคอมเมนต์กันอย่างสร้างสรรค์เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับผมโอเค part นี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เพื่อสองเราเท่านั้น เมื่อจำเมื่อกับความหวานมันก็พากันไปไปทำมาลูกเรื่องมากมายนั้น